สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็นตาสุดท้ายของ deck Swordsoul นะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะไปเปิดแพ็คใหม่กันใช่ป่ะแล้วเดี๋ยววันถัดไปก็จะไปเล่น deck ของแพ็คใหม่นะ อันนี้ก็ถือว่าโชคดีครับ เพราะว่า ไอ deck เนี่ยมันหมดรอบพอดีกับแพ็คใหม่เข้าพอดีนะ ก็จะได้ดู deck ใหม่แบบทันทีเลย ก็อันนี้ครับเป็น Swordsoul นะ ก็ไตเริ่มก่อนนะครับ มือแรกครับมีเป็น แม็กซีครับกับอิมเปอร์นะมีชี้ดาบด้วยทำให้เราโอกาสที่จะเล่นสำเร็จครับสูงมากๆนะ แล้วก็มีเป็นอิเคเซียครับ ถ้าลงอิเคเซียเงี้ยเรียกโมเยมาโชว์ลองยวน น่าจะเล่นต่อได้แบบจนสุดบอร์ดเลยนะ ก็ตรงนี้เริ่มก่อนครับ เดี๋ยวเริ่มเลย ไม่หนึ่งครับ ก็ไม่มีอะไรทำครับ ลงเป็นอิเคเซียนะ ก็อย่างที่บ่นไปหลายๆทีครับว่าอิเคเซียเนี่ยมันชอบขึ้นมือแรกนะ เวลาเริ่มก่อนเนี้ย แล้วเวลาเริ่มหลังเนี่ยไม่ค่อยเห็นหน้าเท่าไหร่นะ ตรงนี้ก็ลงเป็นอิเคเซียครับ แล้วก็เอฟเฟกเลยทีวีตัวเอง สเปรย์ครับ โอ้ฝั่งข้ามมีเป็นแม็กซี่นะ ก็ถ้าเกิดเราโดนแม็กซี่ตั้งแต่ตอนแรกๆครับ มันจะเสียเปรียบมากๆนะ เพราะว่าเราสเปรย์แบบสเปรย์ตัวมันมา สเปรย์ token synchro เงี้ยเขาก็จั่วได้3ใบอะเยอะมาก ตรงนี้โชคดีครับ เรามีชี้ดาบนะ เราก็ ใช้ชี้ดาบเลย ในเกตครับเดี๋ยวจะเดือดร้อน รีโซครับ ชี้น่าจะทางสะดวกนะ อีเคเซียครับ สเปรย์เป็นโมเยนะ แล้วเดี๋ยวเอฟเฟกต์โมเย โมเยครับ จะโชว์ลองยวนนะแล้วสร้างโทเค็น โอ้โห เอาเรื่องสุดๆนะ แกมมาครับ ก็ ช่วยไม่ได้นะ ถ้าโดนแกมมาค่ะดีครับ แล้วมือเราไปต่อไม่ได้แล้ว เพราะว่าลองโยนมันไม่มีมือคนให้ทิ้งนะ ถ้าเกิดมืออีกใบหนึ่งอ่ะเป็นพวกมังกรมายาเงี้ย เราได้ตั้งบาลอนไว้เก่งๆเลยนะ ตัวที่โดนเป็น แกมมาครับ เราจะปาแม็กซีจั่วก็ได้ แต่ว่าตัวนี้เราจั่วแค่ใบเดียวครับ เราไว้รอจั่วเธอฝั่งข้ามน่าจะเก่งกว่านะ ตรงนี้ก็ ช่างมันครับ ไม่ได้เล่นก็ไม่ได้เล่น รีซบเลย ก็พังไปนะ ตัวนี้ผ่านเลยครับ เพราะว่าบอร์ดเราโล่งนะ อิมเปอร์ใช้จากมือได้ครับ แล้วก็เดี๋ยวพอฝั่งข้ามเข้าเธอเขาเงี้ย เราโยนแม็กซีครับ แม็กซีปุ๊บเราก็จั่วหาพวก hand trap จ้ะ จั่วหาอุลาระเงี้ย หรือว่าจั่วหาเป็นนิบิรุก็ได้ น่าจะพอเล่นได้อยู่นะ ตัวนี้ก็ผ่านเลยครับ ทำอะไรไม่ได้นะ ปล่อยบอร์ดโล่งไปเลย เมนหนึ่งครับ โอ้ ตอนแรกแบบเป็น deck มิโกะนะ เป็นซารีมิโกะนึกว่าเล่นมิโกะครับ ตัวนี้ลงเป็นดีไวเนอร์ครับ deck ที่เล่นดีไวเนอร์ตอนนี้มันก็มีอยู่ไม่กี่ deck ใช่ป่ะล่ะ เนี่ยทีนี้ชัดเลยครับ โม่เป็นไทอาร์สนะครับ ก็จะเป็นไอ้ไวเลสนะ ค่อนข้างจะแน่นอนครับ อันนี้แปลกประหลาดมากๆนะ เพราะว่า คิดว่าจะเจอไวเลสเยอะกว่านี้ซะอีกนะ อาจจะเพราะมันอาจจะสู้ meta สมัยนี้ไม่ค่อยได้ละมั้ง คนก็เล่นน้อยมากๆนะ แล้วก็บวกกับ deck กำแพงด้วย ตรงนี้ดีไวเนอร์ครับ โม่เป็นไทอาร์สแล้วก็ปรับดาว แล้วก็ตามสูตรนะครับ เอฟเฟกต์ไทอาร์สเลย ก็เหมือนที่เคยเล่นนะ ก็เป็น combo มาตรฐานแหละ ไทอาร์สซีบิวเทพ1ตัว สเปรย์มันขึ้นมา ตัวนี้มี chain แน่นอนครับ เรามีเป็นแม็กซี่ครับ แล้วก็โยนเลย อ่ะรีโซครับทีนี้สบายนะ เพราะว่า deck เขาก็ special เยอะเหมือนกันนะ แล้วแบบเพราะว่ามัน deck Voiceless เนี่ยมันต้องเล่นแบบจนสุดทางเลยนะต้องแบบมันต้องมีมอนตั้งบอร์ดประมาณหนึ่งเพราะงั้นเราได้จั่วอย่างน้อยๆก็ต้องมีสองสามใบแหละ ไทยอาครับ อาจั่วเป็นไอ้นี่ไปด้วยอีเมแกนครับอีเมแกนก็ทำให้เราเล่นได้ในตาหน้านะ แล้วก็ตัวนี้เอฟเฟกของดีไวเนอร์ครับโดน tribute special เทพหนึ่งตัวก็เป็นหมวกแดงนั่นแหละ จั่วรัวๆนะโห ของค่อนข้างเยอะ ตัวนี้เอฟเฟกของหมวกแดงครับเรามี Imperm นะเราไปรอขัดตรงไหนก็ไม่ได้ครับเพราะว่าถ้าเกิดเราปล่อยให้เขาเล่นไปแล้วเงี้ย แล้วเขามี barrier ครับจะสู้ไม่ได้นะแต่ว่าถ้าเกิดตรงนี้เรามีอูราลาเงี้ยเราก็รออูราลาโยนตรงไอตัวซาฟิล่าก็น่าจะเก่งกว่าเหมือนกัน แต่ตรงนี้ หมวกแดงครับจะเอาเวทมาแปะครับเราก็มี Imperm ครับโยนไปเลย ตอนนี้ก็วัดดวงครับถ้าเกิดเรา negate ปุ๊บเนี่ยแล้วเขาใช้เป็น barrier เอาแต่ว่าถ้าเราใบหมวกแดงได้ก็ดีนะครับเพราะว่าเอฟเฟกแทนดาวครับมันจะโดนใบไปด้วยเนาะ รีโซครับ อันนี้ negate เลย แต่ว่าถ้าเกิดตรงเนี้ยถ้าเกิดเขามีเป็น barrier ไปเขาก็ระบาดเหมือนกันนะเพราะว่าเขาก็ tribute ไทอาร์เป็นวัตถุดิบพิธีกรรมได้นะเพราะดาวมันเยอะ ตัวนี้เขาลิงก์ต่อครับเป็นลิตเติ้ลไนนะก็แปลว่ามือครับไม่ค่อยมีของนะมีแต่ hand trap บ้าๆบอๆนะ เป็นลิตเติ้ลไนครับลิตเติ้ลไนมันไม่ค่อยเก่งกับ deck เราเท่าไหร่ครับเพราะพลังมันแค่1,600ใช่ป่ะล่ะเรามีโมเยครับ normal ไปตีก็จบแล้วแต่ว่าโมเย normal มันต้องใช้เฟกใช่ป่ะเพราะงั้นเดี๋ยวเราใช้ อีเมแกนครับ search ไปไทอาร์นะไทอาร์ตี1,800ครับ summon ตีทิ้งแล้วค่อยรีมูฟแล้วก็เล่นตอน main phase 2ก็ได้นะ โหดูละลานะโดนตีก็ช่างมันครับไม่เดือดร้อนอะไร เข้าเธอครับตัวเลย โอ้จั่วเป็นยูนิแมทนะก็ไม่น่าจะได้ใช้นะครับตรงนี้เดี๋ยวเราใช้อีเมแกนนะตามสูตรเลย อีเมแกนครับจะ search เรียบร้อย ก็เวลาเจอไวท์เซครับต้องคอยระวังนะเพราะถ้าเกิดแบบเขา set board เสร็จแล้วเงี้ยบอร์ดเขาจะ เราจะแกะบอร์ดเขาค่อนข้างยากครับเพราะงั้นอย่าให้เขาตั้งบอร์ดแต่จะดีที่สุดนะก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไปดู list deck ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น list deck ของ deck ไวท์เซเมื่อกี้นะครับก็ส่วนใหญ่จะจัดคล้ายๆกันหน่อยเพราะ engine มันจะซ้ำๆกันเนาะ ก็ main deck ครับใบแรกเป็นไดเวอร์นะ เป็นหมวกแดง แม็กซี่แกมมาดีไวเนอร์ อูราละแล้วก็มีเป็นแมกนามัสนะติดมาตัวนะไม่มีเพื่อนเลยก็คงเอามาทำอะไรสักอย่างละมั้ง แล้วก็เป็นซาฟิล่าครับ3ลุงแกไทอาสนิบิลุ ซูลวิทสกาวการเดียครับ2ใบแล้วก็ใส่เป็นออสไอนะออสไอตัวนี้ก็เก่งนะเอฟเฟกต์เพดูล่ามาเก่ง แบบว่ามันบอกว่าแปะปุ๊บใช่ ตอน end phase ครับสามารถสั่ง search ด้วยพิกรรมขึ้นมือได้แล้วก็เอาการ์ดใบนี้กลับขึ้นมือด้วยอะไรเงี้ยเหมือนว่าถ้าเกิดมือมันไม่ค่อยดีเงี้ยก็แปะเพดูลัม end phase search ด้วยพิกรรมขึ้นมือแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดตาหน้ารอดก็ไปเล่นตาหน้าก็ได้อะไรประมาณนี้ แล้วก็เหมือนตัวมันยืนบอกครับมันจะ negate ได้ด้วยนะ เธอละครั้งถ้าเกิดฝั่งข้าม activate เวทเนี่ยครับสามารถ negate ได้แต่ negate ไม่ทำลายนะ แล้วก็เป็นสปาเกตตี้ครับ ไฮโมเอ็กต้าไฮล้วง เวทพิกรรม2ใบ บาเรีย เบสซิ่ง อิมเปอร์ แล้วก็เป็นเรเดียนนะ เอ็กต้าก็ไม่ได้ใช้อะไรครับ ตัวที่ใช้จริงๆก็มีแค่ไอ้นี่ใช่ไหมไดนามอนโดครับ แค่นั้นนะ ที่เหลือก็ใส่ๆมาไปอย่างนั้นแหละ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ deck Voiceless นะครับ ซึ่ง เห็นคนเล่นน้อยผิดปกตินะ จริงๆ deck กับ deck ว่าเก่งใช้ได้นะ คนน่าจะเล่นเยอะกว่านี้ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูไตสองต่อครับ อันนี้ก็เป็นไตสองนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มก่อนนะคอยเหลือชนะครับ มือแรกครับมีเป็นแม็กซี่ครับชี้ดาบนะ แล้วก็อีเคเซียนะ ตามสูตรครับ เริ่มก่อนชอบขึ้นมือนะ แต่ว่า ขึ้นมือมันก็ดีแหละ เพราะว่ามันก็เท่ากับโมเยหนึ่งตัวใช่ไหม แล้วก็มีเป็นไทอาด้วยกับโปตอนนะ โปตอนขึ้นมือแรกเนี่ยกลายเป็นว่าเก่งนะ เพราะว่ามันทำให้แบบถ้าเกิดเราได้ลงมันก็ได้เปรียบใช่ไหมล่ะ ตัวนี้เริ่มก่อนครับ เดี๋ยวเริ่มเลย ไม่หนึ่งครับก็ลงเคเซียครับ แล้วก็เอฟเฟกเลย ทีบิวออกสเปรย์เป็นโมเย ทีนี้ก็หวังว่าจะสำเร็จนะ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะโดนขัดมันเมื่อกี้จะยุ่งยาก โชว์เป็นไทอาครับ ก็ซ่อนโปรตอไปนะ อาทีเรียบร้อยครับ สร้าง token synchro ต่อเลยเป็นแกนมาสเตอร์ แล้วก็แกนมาสเตอร์ครับ chain หนึ่งจะ search chain สองจะจั่ว resolve เลย โอ้จูอิมเปอร์ครับค่อนข้างเก่งนะ ทีนี้เราก็เล่นแบบไหลๆเลยครับ เอฟเฟกของแกนมาสเตอร์ search หนึ่งตัว เราก็ search เป็นลองยัวครับ เดี๋ยวทิ้งคู่นี้ใช่ไหม จะได้มีแบบมีครบ3-4ท่าพอดีเลย ลองยัวครับ ทิ้งไทอาเลย สเปรย์ แล้วก็สร้าง token synchro ครับเป็นบารอน ทีนี้ มี4ธาตุครับไอ4ตัวเนี่ยกลายเป็นว่าดีนะ เพราะว่าเดี๋ยว เราลงโปรตอใช่ไหม จะได้เหลือกระสุนไว้ให้แกนมาสเตอร์ครับรีมูฟทิ้ง1ใบด้วย เอฟเฟกของลองยัวครับ synchro ก็ยิงฝั่งข้าม 1,200แล้วก็รีมูฟ3ธาตุครับ เหลือมังกรมายาไว้ตัวนะ เพื่อเป็นกระสุนนะอย่างที่บอกมาตะกี้ลงไปโปรตอสครับ แล้วก็โปรตอสประกาศมืดเลย แล้วก็เซตเป็นชีนิ้วกับอิมเปอร์ครับ แล้วก็ถือแม็กซี่ไว้ ก็ค่อนข้างน่าจะได้เปรียบครับ เรามีอิมเปอร์ มีชีนิ้ว มี negate มอน มี negate อะไรก็ได้ แล้วก็ห้ามฝั่งข้ามเล่นธาตุมืดนะ ถ้าเลย ตอนนี้เพื่อความได้เปรียบครับ standby นะ เราก็แม็กซี่ครับปาอัดไปเลย โอ้ resolve เลยนะ ไม่น่าเชื่อ ตัวนี้ โดนเป็นฮาปี้ครับ ฮาปี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างลำบากใช่ไหมเพราะถ้าเกิดสมมติเราแบบ negate ไปเงี้ย negate เสร็จปุ๊บแล้วโดน Thunderbolt ซ้ำเนี่ยคือเจ๊งไงนะ แต่ว่า ตัวนี้ครับมันมีอิมเปอร์ใช่ไหมมันเป็น negate มอนครับ มันก็ให้ผลเท่ากับแกนมาสเตอร์ใช่ไหมกับชีนิ้วอ่ะมันเผื่อได้ใช้นะ ถ้าไม่ได้ใช้ก็ช่างมันครับ เพราะงั้นตรงนี้เรายอมโดนก็ได้เก็บเอฟเฟกต์มอนไว้ดีกว่านะ ฮาปี้เลย ตัวนี้เป็นฮีโร่ครับฮีโร่อะไรนะครับหัก life ครึ่งหนึ่งแล้วก็ special ฮีโร่หนึ่งตัว ตรงนี้ เรายังไม่ต้อง negate อะไรเพราะถ้าเกิดเรา negate ปุ๊บเนี่ยแล้วเขาแบบมีมอนเทียบ ใช้ได้เนี่ยจะลำบาก เพราะงั้นเราเก็บไว้สู้ดีๆดีกว่า โหเรียบร้อยนะ อุตส่าห์รอมาตั้งนานครับ ไอ้หมอนี่มี droplet ก็ไม่บอกนะ พอไป droplet ปุ๊บเนี่ย ที่เราเก็บไว้ครับมันจะเล่นไม่ได้นะ เพราะว่าเอฟเฟกต์เป็นโดน negate ใช่ไหม แต่ว่ายังดีครับที่โปรตอสอะเอฟเฟกต์มันลั่นไปแล้วครับตั้งแต่ turn ที่แล้ว ก็คือ turn นี้ทั้ง turn อะฝั่งข้ามจะยังไม่สามารถ special มอนธาตุมืดได้ และด้วยความที่เป็นฮีโร่ครับ ตัวเก่งๆของมันเป็นธาตุมืดนะ ไอ้พวกวิชั่นใช่ไหมวิชั่นก็เป็นธาตุมืด พวกตัวเปิดอะไรเงี้ยเป็นธาตุมืดหมดเลย กับพวกดาร์กลอชาโดมิดอะไรพวกเนี้ย ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไร โอ้ใส่ยอสด้วย ดิโซครับ อาจจะไม่ค่อยดีตรงที่มันหาพลังนะสองตัว ก็เหลือแค่1,400 1,500ครับ พลังก็แบบอ่อนๆนะ ออกเป็นแอร์แมนครับ ต่อแม็กซี่ติดครับ แล้วก็จบไปเรื่อยๆนะหาของ ตรงนี้เป็นอีเมแกนอีกแล้วครับอีเมแกน search เทอาครับ ลงปุ๊บเล่นได้เหมือนเดิม ตอนนี้ก็เป็นแอร์แมนครับ search แอร์แมนนะ อันนี้ครับถือว่าดีนะที่เรามีโปรตอใช่ไหมถ้าเกิดเราไม่ได้ประกาศมืดครับ ตรงนี้เขาจะ search เป็นวิชั่นใช่ไหมแล้วก็ลงวิชั่นแล้วก็เล่นได้ยาวๆน้องว่าแอร์แมนซ้ำอีกครับ เอฟเฟกเลย search เพิ่ม ตัวนี้ search เป็นลิควิดนะครับ แล้วก็ลิงก์เป็น Wonder Diver ครับไอ้นี่ก็เป็นจริงๆไอตัวนี้มันจะเป็นตัวที่แบบมาทีหลังใช่ไหมแต่ว่าด้วยความที่เขาสเปรย์มืดไม่ได้มันก็ต้องเปลี่ยนท่านั่นแหละ โอ้ถือมิราเคิลเลยนะมิราเคิลนี่ก็เอาเรื่องสุดๆรีบูฮีโร่2ตัวครับแล้วก็ฟิวชั่นออกมาเป็นตัวที่ตรงตามเงื่อนไข ออกเป็น ไอ้นี่ครับซันไลเซอร์นะก็เมื่อลงครับมันจะได้ search มิราเคิลฟิวชั่นใช่ไหมแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันนะเขาจะมีหรือเปล่า ไอ้ทำอะไรได้เนี่ย ถ้าเกิด monster ฮีโร่ normal หรือ special ในช่องที่มันชี้อยู่ สามารถชี้ฟิวชั่น หนึ่งใบหรือว่าพวก chain นะในหลุมเอาขึ้นมือได้ปะ อ๋อเก็บไอ้นี่นะเก็บมิราเคิลครับออกมาเซต แล้วก็ใช้ซ้ำครับเรียกมาอีกตัวนึงนะ ตัวนี้เอาสไลเซอร์ออกเลยครับ ออกมาเป็น Wake up your elemental hero ครับไอ้นี่ก็ เพิ่มพลัง300ใช่ไหมแล้วก็ทำลายมอนตัวไหนได้ก็ยิง life ฝั่งข้ามเท่ากับตรงนั้นอะไรอย่างนี้ ถ้าแกมาถูกทำลายครับมันได้สเปรย์พวกฮีโร่นะค่อนข้างน่ารำคาญเลยตัวนี้ ไอ้เขาตีครับ ก็ ช่วยไม่ได้นะมาโดนฮาพลังครับแล้วก็ไอ้นี่ตีบาลอนเลย เอฟเฟกครับยิง life ฝั่งข้ามเท่ากับพลังนะก็คือโดนยิง3,000นะแรงมาก ไม่เป็นไรครับตราบใดที่โปรตอสยังอยู่เดี๋ยวเราประกาศท่าแสงค่ะระเบิดทิ้งเขาบอกครับแล้วเดี๋ยวสู้ต่อน่าจะได้อยู่ เซตหนึ่งด้วยอะไรก็ไม่รู้ จัวครับ โอ้ ยังดีนะที่แบบมีของเล่นนะจั่วมาตั้ง 4-5 ใบ ตัวนี้เคลียร์บอร์ดเลยครับประกาศแสงเลย แล้วก็ปล่อยให้เขาสเปรย์มาครับพอเขาสเปรย์ปุ๊บเนี่ยเราค่อยหาทางแก้บอร์ดเอา ไอ้นี่ก็ special เพื่อนใช่ไหม special นักรบ1ตัวจากมือหรือ deck ได้ ไอ้นี่ก็ถ้าถูกทำลาย สามารถ special ฮีโร่1ตัวจากมือ ก็คือ special จากมือ1ตัวจาก deck 1ตัว มือนี้เป็นลิควิดเมื่อกี้ครับ แล้วเรามีเป็นแม็กซี่ด้วยเขา special 2ทีครับ เราแม็กซี่ปาไปเลย เราได้จั่วหาของมาเพิ่มอีก resolve เลย เป็นลิควิดครับ แล้วก็เป็นไอ้นี่ด้วย Shadow Mist ครับ เพราะว่า turn นี้เขา special มืดได้ละ เอฟเฟกต์คนนี้ก็ถ้า special ครับ จะ search พวกการ์ดเวทเร็วครับที่มีชื่อ Change ก็คือ search มา Change นะแต่ว่า search ตรงนี้ไม่มีความหมายนะ เพราะว่าเขา search ขึ้นมือใช่ไหมมันยังใช้ไม่ได้ เราไปต่อครับ ลองโยนเลย ตรงนี้ไออีเมแกนนะครับ เก็บไว้ก่อนนะ ยังไม่ต้องรีบเล่นครับ เราเล่นลองโยนไปก่อน ทิ้ง special ครับ เสร็จปุ๊บ synchro ต่อเลย ออกเป็น Changing ตัวนี้ครับเรามีเอฟเฟกต์กับพวกไอ้นี่เดี๋ยวเรา search ไทอาใช่ป่ะลงไทอารีมูฟแล้วเดี๋ยว Changing จะได้รีมูฟด้วยเคลียร์บอร์ดเบิ่มๆนะ ยีไลซ้ำอีกครับ แล้วก็ใช้เป็นอีเมแกนเลย search เป็นไทอาครับ ลงไทอาเลย โอ้ตรงนี้ฝากข้าวครับเป็น favorite นะ สั่ง special มอนฟิวชั่น1ตัวจาก extra deck ที่มีฮีโร่ใช่ โดยการเอาวัตถุดิบ จากไหนเอาไปยัดไว้ใต้ deck ก็คือฟิวชั่นออกมานั่นแหละ ต้องรอดูว่าเป็นใครออกมานะ แต่ว่าสองคนนี้ มันมีเทคที่การทำลายจากเอฟเฟกต์การ์ดครับ เพราะงั้นเป็นใครก็ไม่น่ามีปัญหา เอาไปเซโร่ครับ เซโร่เนี่ยไม่เห็นคนเล่นนานมากๆนะ เมื่อก่อนโคตรเก่งนะ แต่เดี๋ยวนี้มันก็ตามสภาพแหละมันเป็นการ์ดเก่านะ เฮ้ยเราก็ไปต่อของเราเรื่อยๆครับ เอฟเฟกต์ของไทอาเลย รีมูฟจะสร้างโทเค็น แล้วก็ Changing ครับ เห็นการ์ดโดน รีมูฟก็รีมูฟบอร์ด1ใบ รีมูฟหลุม1ใบ เรารีมูฟเซโร่ไปเลยครับ เซโร่ออกจากบอร์ดอ่ะ มันจะได้ทำลายการ์ดทั้งหมดบนสนามฝั่งข้ามใช่ไหม แต่ว่า Changing ครับ มันรีมูฟการ์ดการทำลายได้ แล้วก็โปรตอสที่ไม่ถูกทำลายครับ เพราะไงเดี๋ยวเราคู่นี้ครับ บิดแล้วก็ตีก็จบละ เซโร่ระเบิดบอลเลย Changing ก็รีมูฟการทำลาย ไอตัว ไทอาครับ ก็เป็นมอนธรรมดานะ ก็ถูกทำลายอยู่ละ แล้วก็โปรตอสไม่ถูกทำลายเฟกการ์ด แล้วก็ตีอัดเข้าไปเลยชนะแน่ๆ เรียบร้อย ก็ประมาณนี้ครับผมก็ธาตุมืดอะเวลาโปรตอสประกาศมืดแต่มันก็ค่อนข้างจะครอบจักรวาลนิดนึงนะ เพราะว่า deck สมัยนี้ครับตัวเก่งๆมันจะเป็นธาตุมืดเป็นหลักนะ ก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไปดู lead deck ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น lead deck ของ deck ฮีโร่เมื่อกี้ครับก็นี่ครับอย่างที่บอกนะ พวกตัวเก่งๆครับเป็นธาตุมืดหมดเลยนะ ทั้งอินทีสไวออนมาเลเชียสไอตัวของที่ก็เป็นธาตุมืดครับ แล้วก็ไอ้นี่ก็มืดครับวิชั่นฮีโร่เป็นธาตุมืดหมดเลยนะก่อนที่เราประกาศมืดเนี่ยก็คือ deck เขาแทบจะเล่นอะไรไม่ได้เลยนะ main deck ครับใบแรกเป็นเนออส แม็กซี่อินครีส อุลละไอตัวหอกนี่แล้วก็เป็นแอร์แมนครับ2ใบไวออน ชาโดมิด ลิควิด ฟาริสมาเลเซียครับแล้วก็เป็นพาสมาเลยนะไอ้นี่ก็เอาเรื่องสุดๆฮาร์ปี้ครับฟิวชั่น เสิร์ชนักรบมิราเคิลฟิวชั่น E ครับ E ใส่ใบเดียวนะแล้วก็เป็นฮีโร่ไลท์3ใบ Destiny Fusion ครับ2ใบนะไอ้นี่กระทับมือครับก็ถือว่าทำให้เราได้เปรียบประมาณนึงเลย คัดเก่าด้วยแล้วก็เป็น Book of Eclipse มาเชน ชี้นิ้วชี้ดาบแล้วก็เป็น Droplet ครับ Droplet นี่ร้ายกาจสุดๆนะเมื่อกี้ แบบว่าบอกสาชมมาดีๆโดยเคลียร์หายหมด Imperm ครับแล้วก็เป็น Favorite Contact Extra ก็เป็นพวกฮีโร่นะฮีโร่นู่นนี่นั่นตามภาษาเขานั่นแหละเพราะว่าฮีโร่มันจะค่อนข้าง fix extra นะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck ฮีโร่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ